นี่เพิ่งรับมานะครับ แล้วก็แกะดู มันยังไม่ไปไหนก็ เนี่ยใบรับประกันมันมีอยู่เนี่ยหนึ่งปี มันมีอยู่ในกล่องนั่นแหละใบรับประกัน อันดับแรกถ่ายน้ำมันเครื่องออกทั้งหมดก่อนเลยนะเว้ย
เออ
กูไม่กูไม่ถ่ายอ่ะไอ้
มัน แล้วมีน้ำมันเครื่องออกมา
ก็ซื้อเองร้อยหนึ่งไงโอ้ บ้านไอ้ตู่นะแยะไป ดูนี่แพง ร้อยยี่นู่น
ไม่ถ่าย
มาชาถูกอะน้ำมันเครื่องสี่จังหวะ
ซื้อถ่ายมันเครื่องไหน
เทออกเลยมึงอันดับแรกเทเอาก่อน
นี่ไหม
มาแล้วไหนนี่มีอะไรครับดูเนี่ย
อ่ะถ่าย
อ่า นี่นะครับ อ่ามีนี้
มีที่จับ
อ่า จับกันอ่า
มันถ่ายแล้วก็
อืม อืม นะ อ่าใช้ได้
อุปกรณ์จบ
ให้ใบรับประกันมันนะ
แบบนี้ ร้านเดียวกันไหมหรอ
อันเดียวกันนั่นแหละ
เออ
อ่านี่
จบ
เก็บไว้ กลับกันอันนี้เราครบเหรอดูขามันดู อันนี้ครบครับ อืมใช้ได้อยู่ เดี๋ยวถ้ามันล่องมายังไงก็ไม่มีอะไรก็ บอกมัน จดอันนี้เครื่อง มันมีใบสั่งซื้ออยู่ อ่ะ อ่ะ ขา มีขาอ่ะ ขานี่ไปอัดจระบีด้วยนะมึงไงมันไม่ได้มีมาให้นะจระบีตรงเนี้ย
อย่าไปอัดเยอะ
เนี่ย
อัดเยอะฝืด
พูด
อัดเยอะฝืดดี ลองแล้ว
อ่าครบครับโอเค โอเคครบ
เอาไปเล่น